วัน วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ห้าโมงเย็นห้าสิบเก้านาทีนะครับ ก็คืออีกหนึ่งนาทีจะหกโมงเย็น เราผ่าตัวนี้มาให้น้องๆ ให้น้องหมาได้กินนะครับ อ่า ผ่าให้หมาน้อยได้กิน นี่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  อ่ะหนู หนูกินนะนะนะ เน่เน่เน่ เดี๋ยวกินน้ำ จ๋าไปแล้วลูกไปละ เอาน้ำมาให้ลูกหนูกินลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่มัน จ๋า เอาน้ำให้ลูกหนูกินลูก เอาน้ำให้ลูกหนูกินเออหนูก็กินด้วยเนาะ
อ๋อ
หนูก็กินด้วย นี่นี่นี่ โอ้ครับครับห่วงลูกห่วงลูก เดี๋ยวเอาข้าวมาแบ่ง <laughs> เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคหกตัว
ไปไปหลังมา
ไปแล้วนะ บายบาย
ต้องวางคนมาช่วย
บายบายแต่มีคนเอาฮื้อนะอาหารเป็นก้อนเลยนะ
อ่า
เต้าก็ถังน้ำดื่มครึ่งถังเนี่ย ก้อนเบลอเลยเป็นอาหารแจฟิตอ่ะ นี้ถ่ายกับตัวแม่นะครับ อ่าเดี๋ยววันหลังก็ต้องเอาอาหารมาแบ่งน้องเขา กับลูกๆโซนนี้สบายหน่อย ส่วนตัว